วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของ Timeline ของการยื่นงบการเงิน ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของบริษัทห้างหุ้นส่วนจำกัดมูลนิธิสมาคมนะครับ ทุกๆอย่างกฎหมายบังคับว่าเราจะต้องยื่นงบการเงิน เพื่อชี้แจงรายได้รายจ่ายให้กับผู้ที่เกี่ยวข้อง เรื่องแรกก็คือนิติบุคคลอาคารชุด หรือว่านิติบุคคลบ้านจัดสรรเนี่ยอันนี้ก็เป็นนิติบุคคลประเภทหนึ่งเหมือนกันนะครับ ซึ่งจะต้องมีการจัดทำงบการเงิน มันก็เกิดจากการที่อยู่รวมกันหมู่มากนะครับ เพื่อประโยชน์ของคนที่อยู่อาศัยร่วมกันนะครับ ผมจะพูดในเรื่องของนิติบุคคลอาคารชุดก่อน นิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของคอนโดต่างๆ ตึกสูง ซึ่งคนอยู่ร่วมกันหมู่มากเนี่ยก็จะมีการเขาเรียกว่าออกกฎหมายพิเศษขึ้นมาต่างหากโดยกรมที่ดินออกกฎหมายมาในเรื่องของการที่จะต้องมีการจัดทำระเบียบการอยู่อาศัยร่วมกันนะครับ ก็เลยเป็นพรบนิติบุคคลอาคารชุด ซึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องของการดูแลทรัพย์สินรายได้รายจ่ายนะครับของส่วนกลางอยู่ร่วมกันนะครับ การเก็บเงินการค่าใช้จ่ายต่างๆเขาก็จะเรียกว่าเจ้าของร่วม ฉะนั้นก็บอกว่าไอ้การจัดทำงบการเงินดูแลเรื่องรายรับรายจ่ายเนี่ยก็ต้องมีการเลือกตั้งกรรมการนิติบุคคลขึ้นมานะครับ และกรรมการก็จะมีการดูแลบริหารจัดการทรัพย์สินต่างๆ ที่รับโอนมาจากบริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่เขาขายหมดแล้วเขาออกไปเนี่ยนะครับเขาก็จะโอนไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำลิฟต์นะครับพื้นที่ส่วนกลางต่างๆเนี่ยเขาก็จะโอนให้กับนิติบุคคลอาคารชุด พร้อมกับถ้ามีเงินเหลือบางส่วนเนี่ยนะครับในการบริหารจัดการเขาก็โอนเงินก้อนนี้มา1ก้อนเนี่ยนะครับมาให้กับคณะกรรมการเนี่ยบริหารงานนะครับ ซึ่งคณะกรรมการเองก็ต้องจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย นะครับ ส่วนการยกเว้นภาษีหรือไม่เนี่ยโดยมากแล้วจะได้รับยกเว้นภาษี ยกเว้นว่าเราไปทำผิดวัตถุประสงค์นะครับ ฉะนั้นในเรื่องของมุมภาษีเนี่ยโดยมากแล้วนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยจะไม่มีภาษีต้องชำระนะครับ เพราะได้รับยกเว้นภาษี ฉะนั้นนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ย นะก็จะมีหน้าที่ที่จะต้องจัดทำงบดุลเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าต้องทำทุกรอบ 12 เดือนนะครับ โดยนำเสนอที่ประชุมใหญ่ ทีนี้เขาเรียกว่าที่ประชุมใหญ่เจ้าของร่วม ก็คือคนที่อยู่ในคอนโดมิเนียมทั้งหมดเนี่ยถือรวมกันว่าเป็นเจ้าของร่วม นะครับ หรือลูกบ้านนั่นเองนะครับ แล้วก็เพื่ออนุมัติภายใน 120 วันนับจากสิ้นรอบบัญชี นะก็แสดงว่ารอบบัญชีถ้า 31 ธันวาเนี่ย120 วันเราก็นับนะครับ ไม่ได้นับเป็นเดือนนับเป็นวันนะอธิบดีกรมที่ดินก็ให้นิยามของรอบบัญชีว่าต้องประชุมภายใน 120 วันนะครับเขาเรียกประชุมเจ้าของร่วม ก่อนที่จะประชุมเจ้าของร่วมเนี่ยผู้สอบบัญชีนะครับ กรรมการเนี่ยจะต้องทำงบการเงินให้แล้วเสร็จนะครับ แล้วก็ก่อนประชุมเนี่ยจะต้องส่งสำเนางบดุลเนี่ยให้กับ เจ้าของร่วมเนี่ยไม่น้อยกว่า 7 วัน นี่คือกฎหมายบังคับ ประชุมเสร็จเรียบร้อยเนี่ยนะครับมีผู้สอบบัญชีก็ว่าเอกสารของนิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยต้องเก็บไว้ไม่น้อยกว่า 10 ปี ถือว่าเยอะมากเลย นะครับ เพราะว่านิติบุคคลอาคารชุดเนี่ยค่อนข้างจะมีผู้เกี่ยวข้องเนี่ยจำนวนมาก นะครับ ฉะนั้น Timeline ของนิติบุคคลอาคารชุด ก็คือจะต้องส่งงบการเงินภายใน 120 วันนะครับ คุณก็ต้องนับไว้ ต่อมาเรามาดูตัวที่2ที่จะเป็นไทม์ไลน์นะครับก็คือนิติบุคคลบ้านจัดสรรก็คล้ายๆกับนิติบุคคลอาคารชุดนะครับ2หน่วยงานนี้พอทำงบการเงินเสร็จเนี่ยต้องยื่นต่ออธิบดีกรมที่ดินนะหรือที่ดินในนะครับสำนักงานที่ดินในจังหวัดนั้นๆก็ได้นะครับถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็เช่นเดียวกันครับนิติบุคคลบ้านจัดสรรเนี่ยก็จะต้องจัดทำบัญชีนะครับแล้วก็จะต้องปิดงบนะครับให้แล้วเสร็จเนี่ยภายใน3เดือนนะครับต่างจากนิติบุคคลอาคารชุดนะนิติบุคคลอาคารชุดบอก120วันแต่นิติบุคคลบ้านจัดสรรเนี่ยต้องยื่นภายใน3เดือนก็คือนับแต่สิ้นรอบบัญชีก็คือ31มีนา นะครับฉะนั้นกฎหมายเนี่ยนิติบุคคลอาคารชุดใช้คำว่า120วันฉะนั้นเราต้องนับนะถ้าเดือนไหนมี29วันเราก็นับไป นะครับกุมภามี29วันถ้ากุมภามี28วันมันก็จะต้องนับแบบนี้นะครับให้ได้120วัน แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลบ้านจัดสรรเนี่ย เขาบอกว่าให้ยื่นภายใน3เดือนฉะนั้นกฎหมายใช้คำไม่เหมือนกันแล้วนั้นยื่นภายใน3เดือนก็แน่นอนว่าณสิ้นรอบบัญชีถ้า31ธันวาเนี่ย3เดือนก็คือ30มีนา นี่ก็คือไทม์ไลน์ของการยื่นงบนิติบุคคลบ้านจัดสรรและทั้ง2หน่วยงานนี้ให้ยื่นต่อกรมที่ดินแต่ก็ต้องมีผู้สอบบัญชีรับรองงบทั้ง2นิติบุคคลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารชุดหรือบ้านจัดสรรส่วนนิติบุคคลบ้านจัดสรรเนี่ยก็เขาบอกว่าเก็บเอกสารไว้เนี่ยไม่น้อยกว่า5ปี มูลนิธิหรือสมาคมเนี่ยนะครับก็ยังมีหน้าที่จัดทำบัญชีตามกฎหมายของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ต้องยื่นต่อนายทะเบียนเนี่ยนะต้องทำงบดุลเหมือนกันนะครับภายใน1รอบบัญชีต้องทำงบดุลตั้งแต่1มกราคมถึง31ธันวาเนี่ยถ้าเราเป็นรอบ12เดือนปกติเนี่ยเราต้องยื่นภายใน3เดือนก็คือภายใน31มีนา ฉะนั้นมูลนิธิหรือสมาคมเนี่ยก็ยื่นเหมือนกับ นิติบุคคลบ้านจัดสรรเลยนะครับ30มีนาแต่ว่ายื่นคนละหน่วยงานนะ ไอ้2นิติบุคคลเมื่อกี้นี้ก็คืออาคารชุดกับบ้านจัดสรรเนี่ยยื่นต่อกระทรวงมหาดต่อกรมที่ดินส่วนมูลนิธิหรือสมาคมเนี่ยยื่นต่อผู้ว่าราชการแต่ละจังหวัดก็ยื่นภายใน31มีนาเช่นเดียวกันแต่ว่ามูลนิธิหรือสมาคมเนี่ยนอกจากจะยื่นงบการเงินแล้วเนี่ยนะครับยังจะต้องยื่นแบบภงด55ด้วยปกตินิติบุคคลถ้าเป็นรูปแบบของบริษัททั่วๆไปเนี่ยก็ต้องยื่นแบบ50นะครับแต่มูลนิธิหรือสมาคมเนี่ย ต้องมีหน้าที่ยื่นต่อสรรพากรด้วยโดยยื่นแบบภงด55ภายใน150วันปีหนึ่งยื่นแบบแค่ครั้งเดียวเองนะครับก็คือยื่นแบบภงด55ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าถ้ามูลนิธิหรือสมาคมนั้นได้รับยกเว้นไม่ต้องเสียภาษีนะครับก็ไปดูเงื่อนไขตามประกาศของอธิบดีสรรพากรนะครับแต่ถ้ามูลนิธิไหนที่ไม่ได้รับยกเว้นภาษีนะครับคุณก็ยังมีหน้าที่ต้องยื่นแบบภงด55ด้วยนะครับแล้วก็มูลนิธิหรือสมาคมทั่วไปเนี่ยจะได้รับยกเว้นรายได้อยู่4ประเภทที่ไม่ต้องนำมารวมคำนวณเพื่อเสียภาษี นะครับรายได้ตัวแรกก็คือค่าบำรุงจากสมาชิกนะครับ2ค่าลงทะเบียน3เงินที่ได้รับบริจาคและก็4ทรัพย์สินที่ได้รับบริจาค ห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องยื่นงบการเงินหรือเปล่าครับหลายคนก็บอกไม่ต้องยื่นค่ะอาจารย์ถูกต้องครับห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยไม่ต้องยื่นงบการเงินไม่ต้องจัดทำบัญชีนะครับเพราะไม่มีกฎหมายตามพรบการบัญชี2543เนี่ยบังคับว่าจะต้องทำบัญชีฉะนั้นห้างหุ้นส่วนสามัญเนี่ยนะครับไม่ได้ถ้าไม่ได้ค้าขาย CD ไม่ได้ค้าขาย DVD อะไรพวกนี้นะครับหรือไม่ได้ค้าขายงาช้างเนี่ยคุณไม่ต้องทำบัญชีเลย แต่นะครับต้องระวังนะครับบางคนบอกห้างหุ้นส่วนสามัญไม่ทำบัญชีเลิกเลยไม่ใช่นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เป็นห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนนะครับเราจะเรียกห้างหุ้นส่วนประเภทนี้ว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลถ้าใครเคยเปิดไปใน เพจของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยลอง search ดูนะครับว่า มันจะใช้ชื่อสมมุติว่าถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญจอมใจอย่างนี้ไม่ต้องทำบัญชีนะครับไม่ต้องยื่นแบบภาษีก็ไปยื่นในแบบภงด90ปกติไปแต่ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลจอมใจกรณีแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นนิติบุคคลประเภทหนึ่งนะครับก็ต้องมีหน้าที่จัดทำบัญชีตามพรบการบัญชี2543และก็ต้องมีการยื่นแบบไม่ว่าจะเป็นภงด51หรือภงด50สิ้นปีฉะนั้นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลก็มีหน้าที่ยื่นแบบเช่นเดียวกับห้างหุ้นส่วนจำกัดห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลเนี่ยให้ยื่นงบภายใน5เดือนนับแต่สิ้นรอบบัญชีและยื่นแบบภงด50เนี่ยภายใน150วันนับสิ้นรอบบัญชี ฉะนั้นถ้ายื่นต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยให้ยื่นภายใน5เดือนเลยแต่ถ้ายื่นแบบต่อกรมสรรพากรเนี่ยก็ยื่นภายใน150วันนับแต่สิ้นรอบบัญชี และเพื่อนๆถามมาว่าอาจารย์คะห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลกับห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยจะต้องมีการประชุม ผู้เป็นหุ้นส่วนด้วยไหมนะครับกฎหมายไม่มีบังคับว่าต้องประชุม นะครับถ้าเราไม่ประชุมก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรแต่ถ้าเราอยากจะประชุมเพื่อชี้แจง รายได้รายจ่ายต่อผู้เป็นหุ้นส่วนอันนั้นก็เป็นเรื่องของเรานะครับแต่กฎหมายไม่บังคับนะครับไม่เหมือนบริษัทจำกัด นิติบุคคลอีกประเภทหนึ่งก็คือนิติบุคคลต่างประเทศที่เข้ามาประกอบกิจการในไทยเนี่ย นะครับก็ยื่นงบภายใน5เดือนนับแต่สิ้นรอบบัญชีเหมือนกัน นะครับและก็ยื่นภงด50ภายใน150วันเช่นเดียวกัน นะครับหรือจะเป็นกิจการร่วมค้าก็เช่นเดียวกัน นะครับฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วมันมีนิติบุคคลอยู่4ประเภท ที่ยื่นแบบโดยใช้คำว่ายื่นงบการเงินภายใน5เดือนก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลห้างหุ้นส่วนจำกัดนิติบุคคลต่างประเทศและกิจการร่วมค้า นะครับฉะนั้นพวกเราก็เริ่มรู้แล้วนะครับว่าไอ้นิติบุคคล4ประเภทนี้ นะครับยื่นงบการเงินภายใน5เดือนแล้วก็ยื่นภงด50ภายใน150วันนับแต่สิ้นรอบบัญชี นะครับโดยไม่ต้องมีการประชุมผู้ถือหุ้นหรือผู้เป็นหุ้นส่วนนะครับ นิติบุคคลประเภทบริษัทจำกัดเนี่ย อันนี้ยุ่งยากมากเลย นะครับมีข้อกฎหมายค่อนข้างจะยิบย่อยเลยนะครับทำให้พวกเรานักบัญชีเนี่ยหรือผู้ประกอบการเนี่ยถ้าพลาดเมื่อไหร่ก็เป็นต้องเสียค่าปรับเรื่องแรกเลยก็คือว่าเขาบอกว่าบริษัทจำกัดเนี่ยจะต้องจัดทำงบการเงินให้แล้วเสร็จภายใน4เดือนนับแต่สิ้นรอบระยะเวลาบัญชีซึ่งถ้ารอบบัญชีปกติเนี่ยก็คือ31ธันวาเขาบอกจะต้องมีการประชุมเพื่ออนุมัติงบการเงินเนี่ยภายใน4เดือนฉะนั้นภายใน4เดือนณวันนี้ก็คือ30เมษายนงบการเงินทุกบริษัทจะต้องเสร็จแล้วต้องมีที่ประชุมผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับมาเซ็นรับรองงบการเงินกัน นะครับซึ่ง ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับพวกเราก็รู้ดีกันอยู่ว่าไอ้การประกาศหนังสือพิมพ์เนี่ย มันก็ประกาศไปตามข้อกฎหมายนั่นแหละนะครับเพิ่มภาระเพิ่มค่าใช้จ่ายผู้ประกอบการแล้วไอ้การประชุมวันที่30เมษายนนะครับหรือเขาเรียกว่าวันประชุมแห่งชาติเนี่ย นะครับเพราะทุกงบการเงินก็จะสแตมป์ว่าประชุม30เมษายนกันทั่วทั้งประเทศเนี่ยนะครับประมาณ 80% ของนิติบุคคลในรูปแบบบริษัทที่จดทะเบียนเนี่ยจะประชุมกันวันนี้ทั้งนั้นเลย นะซึ่งจริงๆไม่มีประชุมจริงหรอกงบบางทีจะไปเสร็จนู่นนะครับพฤษภากว่าผู้สอบจะเซ็นแต่ว่าก็ต้องสแตมป์ว่าเราประชุมกันวันที่30เมษายน ฉะนั้นไทม์ไลน์ของบริษัทจำกัดเนี่ยนะครับเขาบอกว่าจะต้องประชุมรับรองงบการเงินเนี่ยอนุมัติงบการเงินภายใน4เดือนนับแต่สิ้นรอบบัญชีก็คือ30เมษายนแต่มันมีไทม์ไลน์ย้อนกลับมาก่อนหน้านั้นก็คือว่าคุณจะต้องมีการส่งจดหมายหรือประกาศหนังสือพิมพ์เนี่ยไม่น้อยกว่า7วันแล้วก่อนจะประชุมรับรองงบการเงินเนี่ยคุณจะต้องส่งสำเนางบดุลเนี่ยให้กับผู้ถือหุ้นเนี่ยบอกล่วงหน้าไม่น้อยกว่า3วันนั่นแสดงว่าวันที่27เมษายนเนี่ยคุณจะต้องส่งสำเนางบที่คุณจะประชุมกันวันที่30เมษายนเนี่ยให้กับผู้ถือหุ้นแต่ละคนหลังจากนั้นพอประชุม30เมษายนเสร็จเนี่ยไทม์ไลน์ก็คือว่าคุณจะต้องยื่นสำเนาผู้ถือหุ้นบัญชีผู้ถือหุ้นเนี่ยภายใน14วันนับจากวันประชุมผู้ถือหุ้นก็คือวันที่14พฤษภาเนี่ยคุณต้องยื่นแบบบอจ.5 ด้วยนะแล้วหลังจากนั้นคุณจะต้องนำส่งงบการเงินภายใน1เดือนนับจากวันประชุมอนุมัติงบการเงินฉะนั้น1เดือนก็คือเมื่อ30เมษาเราพูดกันเป็นเดือนก็คือคุณต้องส่งงบต่อกรมพัฒน์ภายใน31พฤษภาฉะนั้นนักบัญชีหรือผู้ประกอบการต้องระมัดระวังให้ดีนะครับว่างบการเงินให้ยื่นภายใน1เดือนนับจากประชุมอนุมัติงบแต่การยื่นแบบภงด50เนี่ยให้ยื่นภายใน150วัน ฉะนั้นเราก็ต้องนับวันนะครับอัน150วันเนี่ยคุณต้องนับวันเลย นะฉะนั้นมีผลมากเลยถ้าเกิดว่าปีไหนกุมภามี29วันปีไหนกุมภามี28วันเนี่ย150วันก็จะนับแตกต่างกันไปนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับ อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่งที่เพื่อนๆถามมานะครับว่าอาจารย์คะถ้าเราประชุม อนุมัติงบการเงินเนี่ย เดือนกุมภาเนี่ยเรายื่นภายในพฤษภาได้ไหมไม่ได้แล้วนะครับถ้าคุณยื่นประชุมอนุมัติงบการเงินเนี่ยเดือนกุมภาคุณต้องยื่นภายใน1เดือนนะครับก็คือต้องยื่นภายในมีนา นะฉะนั้นคุณต้องดูให้ดีนะหลายๆบริษัทหลายๆสำนักบัญชีก็เลยสแตมป์30 เมษายนกันไว้ก่อนกันผิดพลาด